ยอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตรา ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การทำนายชีวิตด้วยอัญมณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ติดตามชมรายการใหม่โดยอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราได้ทางช่อง Good Idea ที วี เร็วๆนี้
พบกับดิฉันอาจารย์รัตนมณีอีบมนตรา ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การถอดรหัสลับเลขวิญญาณแบบไคโร อัญมณีพยากรณ์และไพ่อีบทาโร่ พบกันได้ทาง จี ที วี แล้วคุณจะรู้ว่าอัญมณีเป็นมากกว่าเครื่องประดับค่ะ
อียิปต์มนตรา
แปด ห้า ห้า หก หก ห้า เก้า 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 หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนสินค้านะคะ
دبليو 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 دوت طرب توب دوت كوم.
สนับสนุนรายการโดย กาแฟครีโอ
ระยะเวลาอย่างยาวนานทีเดียวนะคะก็เป็นในเรื่องของการดูในเรื่องของการตรวจสอบดวงชะตาโดยศาสตร์แห่งอียิปต์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหินสีอัญมณีไพ่ทาโร่หรือว่าการถอดรหัสลับเลขวิญญาณนั่นเองนะคะดูได้ทุกเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องทุกร้อนทุกอกทุกใจของคุณผู้ชมเองโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวนะคะก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะจดกันไว้นะคะเตรียมตัวกันไว้เดี๋ยวได้พูดคุยกับอาจารย์อย่างแน่นอนนะคะออบเชื่อว่าทุกคนมีปัญห อยู่กับตัวเองมีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่ในใจแต่บางครั้งสิ่งที่มันเป็นความทุกข์มันเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขได้ยังไงนะคะวันนี้เราได้มาเจอเจอกันผ่านทางช่อง จี ที วี แบบนี้นะคะก็ถือว่าดวงเราคงจะสมพงกันนะคะทำบุญมาร่วมกันค่ะได้มาเจอเจอพูดคุยกันแบบนี้นึกไว้นะคะว่าเรามีความทุกข์อะไรเรามีปัญหาอะไรอยากจะให้อาจารย์ช่วยแก้ให้อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำบางคนบอกว่าชีวิตนี้ทำงานอย่างหนัก หนักจริงๆนะคะบางคนบอกว่าไปอยู่ไกลบ้านนะคะไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยไม่ได้อยู่ที่เมืองลาวไปทำงานถึงสหรัฐอเมริกาหรือว่าแคนาดาทำงานหนักแต่ไม่มีเงินเก็บทำไมมีเงินมากมายนะคะแต่ไม่ได้เก็บเลยมีหนี้มีสินหรือบางคนบอกว่าครอบครัวทำไมอยู่บ้านหลังนี้แล้วไม่ดีมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกันทำไมสามีเราดูไม่ค่อยสนใจเราเลยนะคะอย่างที่บอกเป็นปัญหาส่วนเล็กๆเท่านั้นแหละนะคะแต่ปัญหาเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นกับใครแล้วก็ต้องบอกว่ามันสร้างความทุกข์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้มาเจอเจอกับอาจารย์รัตนมณีหยิบมนตราในรายการอัศจรรย์อัญมณีแห่งไอยคุปต์แบบนี้นะคะก็น่าจะช่วยแล้วก็หาทางออกให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะคะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณผู้ชมเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินใจนะคะแล้วก็สะท้อนกลับเข้ามาให้พวกเราได้รับทราบกันด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอเจอกับอาจารย์รัตนมณีแต่อดใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าได้พูดคุยแล้วก็เจอเจอกับอาจารย์แน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะปรากฏอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะจดกันเอาไว้ก่อนใครอยากจะพูดคุยบางคนบอกว่าอุ๊ยจองจองคิวกันก่อนได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องยังไงดีจะได้พูดกับอาจารย์หน้าไมค์อะไรยังไงลองโทรเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับในรายการของเราวันนี้ด้วยหวังว่าคงจะยังไม่นอนกันนะคะหรือว่าถ้าใครนอนแล้วเนี่ยคงจะตื่นมารับชมแล้วก็ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นรายการแบบนี้ไปจนจบรายการอย่างแน่นอนนะคะอ่ะทำใจสบายๆนะคะนึกถึงปัญหากันเอาไว้หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรอยากจะขอคำปรึกษานะคะอยากจะให้อาจารย์แนะนำอะไรก็ เตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวถ้าเราเปิดสายยังไงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะแต่เชื่อว่าวันนี้มีหลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการเราอยู่แล้วติดตามกันมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนหรือมีบางท่านที่วันนี้เพิ่งเปิดมาเจอเจอกันเป็นครั้งแรกเราไม่ว่ากันค่ะบางท่านบอกว่าเอ๊ะรายการอะไรนะคะแล้วอาจารย์รัตนมณีเป็นใครนะคะเดี๋ยววันนี้ออฟไม่พูดคนเดียวแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดู อะไรดีๆ สิ่งที่บอกว่าเป็นอะไรดีๆ ก็คือว่าอาจารย์เองเนี่ยนะคะได้ถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของคุณวูดดี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าการออกอากาศในครั้งนั้นฮือฮามากๆนะคะเพราะว่ามีการทายในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยรวมไปถึงมีแขกรับเชิญมาซึ่งอาจารย์เองก็ทายได้อย่างชัดเจนแล้วก็ฉะฉานทีเดียวนั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ด้วยนะคะเอาวันนี้เดี๋ยวยังไงจะให้คุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันก่อนจะได้รู้จักแล้วก็เข้าใจศาสตร์ของอาจารย์แล้วก็รู้จักตัวตนของอาจารย์มากยิ่งขึ้นนะคะไปดูกันสักนิดพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ